ข้าวแกงเป็นลูกแท้ๆของแกนะ แกยังจะคิดค่าเลี้ยงดูอีกเหรอแกนี่มันเลวจริงๆ
เลวแล้วมันหนักส่วนไหนของแกฮะอีแก
แสนหนึ่ง นี่แกเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าขายโลกกิน
จะเอาหรือไม่เอาล่ะแค่แสนเดียวถ้าไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันเอาไปขายไอ้พวกแก่ๆหัวงูที่ตันหากลับอ่ะ เขาซื้อแน่นอน แม่ อย่าพี่อย่าอย่าทำอะไรหนูนะอย่านะพี่หนูกลัวแล้วพี่อะไรแล้วอย่า
อะไรนะครับครูนก ข้าวแกงไม่ได้จ่ายค่าเทอมมาสามเทอมแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือครูอะพยายามติดต่อแม่ของน้องข้าวแกงแล้วนะคะ แต่ก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ ทางโรงเรียนอ่ะจะสอบถามว่ามีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหน เผื่อทางโรงเรียนจะได้ช่วยได้ แต่แม่ข้าวแกงก็ไม่ติดต่อครูมาเลยค่ะ ครูเลยต้องมาที่นี่อะค่ะ
นี่ถ้าครูไม่มาหาป้านะคะป้าไม่รู้เลยอะค่ะว่าแม่ข้าวแกงอะไม่ยอมจ่ายค่าเทอมให้ข้าวแกง
ใช่ครับ ถึงผมจะแยกกันอยู่กับแม่ข้าวแกงแต่ผมก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดโอนให้ทุกเดือน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแม่ข้าวแกงถึงไม่ไปจ่ายค่าเทอมครับ
ครูเข้าใจนะคะว่าการที่เด็กพ่อแม่แยกทางกันอ่ะมันเป็นยังไง เนี่ยแหละค่ะครูก็เลยเป็นห่วง ครูต้องขอโทษคุณพ่อแล้วก็คุณป้าด้วยนะคะที่วันนี้มารบกวนนะคะ ครูอะเป็นห่วงข้าวแกงกลัวข้าวแกงจะไม่ได้เรียนหนังสือ เพราะมันอาจจะเป็นวิธีเดียวที่ทำให้ข้าวแกงอ่ะมีอนาคตที่ดีค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณครูนกด้วยนะครับส่วนเรื่องค่าเทอมคราวต่อไปเดี๋ยวผมจะเป็นคนจ่ายให้เองครับ
งั้นครูขอตัวก่อนนะคะ
<laughs> ขอบคุณคุณนกมากค่ะ
ขอบคุณครับ เอ่อพี่แหวว เดี๋ยวผมต้อง ให้พี่แหววเป็นธุระไปส่งข้าวแกงที่บ้านแม่เขาหน่อยนะครับ พอดีผมลางานจากเจ้านายมานานแล้วนะครับ ข้าวแกง เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะลูก เกิดว่าพ่อมีเวลาพ่อจะแวะมาหาลูกนะ พ่อรักลูกนะลูก
หนูก็รักพ่อค่ะ
พ่อไปก่อนนะลูกเดี๋ยวผมไปทำงาน
ไม่ต้องห่วงนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
ครับ
ข้าวแกงอยู่กินข้าวกับป้าก่อนนะเดี๋ยวกินอิ่มแล้วอะป้าจะไปส่งที่บ้าน ไปไปนั่งรอเดี๋ยวป้าไปเอาข้าวมาให้
ทำไมวันนี้มันดวงซวยจังวะ เล่นอะไรมือก็ไม่ขึ้นเจ๊งหมด แถมยังกู้เงินเฮียเจ้าของบ่อนมาอีกสองหมื่น แล้วจะเอาที่ไหนคืนเขาวะเนี่ย
แมม แมม ฉันเอาข้าวแกงมาส่งแล้วนะ แมม แมม อ๋อ แมมไม่อยู่บ้านนี่ไปไหนเนี่ย ข้าวแกง แม่ไปไหนอะไปทำงานเหรอ
หนูไม่รู้ค่ะ แม่ออกจากบ้านทุกวัน บางวันก็กลับเช้า หนูไม่รู้เลยค่ะว่าแม่ไปไหน
ฮะ บางวันก็กลับเช้า แล้วปล่อยให้ข้าวแกงอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
ค่ะ
นางแมม มันปล่อยให้ข้าวแกงอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ข้าวแกงมันก็เป็นเด็กผู้หญิงนะแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะทำยังไง ออกจากบ้านทุกวันแบบเนี้ย สงสัยเข้าอีหลอบเดิมอีกแล้วมั้ง
ไปลูกไปอยู่กับพ่อไม่ต้องอยู่แล้ว แม่แบบนี้
พี่ พี่อย่าไปเลยนะถ้าพี่ไปแล้วฉันจะอยู่ยังไง
ฉันไม่ทนอยู่กับคนอย่างเธอหรอกฉันทำงานมาได้เท่าไหร่ก็ต้องตามไปใช้หนี้พนันที่เธอติดเอาไว้ จนไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินไม่มีเงินจะจ่ายค่าเช่าจนไม่มีที่ทุกหัวนอนแล้ว
อ๋อ นี่พี่สาวพี่คงเป็นคนยุให้เลิกกับฉันใช่ไหม
แกอย่ามาโทษฉันนะ ไม่มีใครยุน้องฉันหรอกน้องฉันเลิกกับแกน่ะก็เพราะว่าแกน่ะติดการพนันงอมแงมแบบนี้ไงใครจะอยู่กับแกได้
ฉันจะเอาลูกไปอยู่ด้วยฉันไม่ให้ลูกอยู่กับคนอย่างแกหรอก
ใช่ เนี่ย
ไม่ฉันไม่ให้เขาแกไปเขาแกมาเนี่ย ฉันไม่ให้ลูกฉันไปหรอกฉันไม่ให้พวกแกมีความสุขหรอก
ข้าวแกง พ่อไปก่อนนะลูก ถ้าพ่อว่าง พ่อจะแวะมาเยี่ยมนะลูก
ไปอยากไปไหนก็ไปเลย ไปสิ ไป ไปเลยนะ ไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยไป
ข้าวแกง ไปอยู่กับป้าไหมลูก อยู่คนเดียวแบบนี้มันอันตรายป้าเป็นห่วง
หนูจะอยู่กับแม่ค่ะ แม่บอกว่าถ้าหนูไปอยู่กับพ่อกับป้าแม่จะฆ่าตัวตาย หนูเป็นห่วงแม่ค่ะ
นี่ แม่พูดกับข้าวแกงแบบนี้เหรอ พูดขู่จะฆ่าตัวตาย เพื่อให้ลูกเป็นห่วง ลูกจะได้ไม่ไปอยู่กับพ่อกับป้า นางแหม่มนะนางแหม่ม ทำไม มันถึงได้เลวได้ถึงขนาดนี้นะเนี่ย นี่มันเอาลูก ไว้เป็นตัวประกันชัดๆ
มาทำไม มีธุระอะไร
มีธุระสิ แล้วแกล่ะไปไหนมา เฮ้ยแสดงว่าหมดตูดมาแล้วสิถึงได้กลับบ้านได้เนี่ย
ฉันจะไปไหนก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะ
เกี่ยวสิ แกน่ะเอาเงินที่น้องชายฉันโอนมาให้ข้าวแกงอ่ะไปเรียนให้ไปจ่ายค่าเทอมแต่แกน่ะเอาไปเข้าบอลหมด แกเป็นแม่ภาษาอะไรแกรู้ไหมข้าวแกงจะไม่ได้เรียนเนี่ยก็เพราะแก
ข้าวแกงมันลูกฉัน ฉันจะให้เรียนหรือไม่ให้เรียนมันก็สิทธิ์ของฉัน พี่เป็นแค่ป้าอย่ามายุ่ง
ทำไมจะยุ่งไม่ได้ ก็ข้าวแกงมันเป็นลูกของน้องชายฉัน เนี่ย น้องชายฉันโอนเงินมาให้แกเนี่ยเพื่อเอาไปจ่ายค่าเทอมให้ข้าวแกง แกไปเข้าบ่อนหมด แกดูสภาพหลานฉันสินี่ดูเสื้อผ้าดิ เก่าเก่า แกคิดจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้ลูกบ้างหรือเปล่า
โอนมาแต่ละเดือนยังเกษตรสตังค์ มันไม่พอหรอก ค่าเลี้ยงดูฉันก็ไม่เคยได้ และถ้าฉันจะเอาค่าเทอมไปใช้ มันก็ไม่เกี่ยวกับพี่ ฉันถือว่าเป็นค่าเลี้ยงดูข้าวแกงไปละกัน
แมม ข้าวแกงเป็นลูกแท้ๆของแกนะ แกยังจะคิดค่าเลี้ยงดูอีกเหรอแกนี่มันเลวจริงๆ
เลวแล้วมันหนักส่วนไหนของแกฮะอีแก
อีแมมอีแมม
ป้าจ๋าอย่าทำแม่หนูเลยนะ
ไปเลยนะ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจจับข้อหาบุกรุก ไป
ข้าวแกง ดูแลตัวเองให้ดีๆนะลูก มีอะไรก็ไปหาป้า
ไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ จะไปอยู่ให้เป็นเสนียดทำไม ยังอีก ไปสิ ข้าวแกง แกอย่าให้ฉันรู้นะ ว่าแกคิดจะหนีไปอยู่กับพ่อกับป้าแก ถ้าไม่อย่างนั้นนะฉันจะฆ่าตัวตาย จำเอาไว้นะ
ค่ะ
เบื่อเว้ย ทำไงดีวะ
ข้าวจ้ะแม่
อืม แล้วซักผ้าที่ฉันให้ซักแล้วหรือยัง
ซักแล้วจ้ะ
เออ
แล้ววันนี้แม่ไม่ออกไปข้างนอกเหรอคะ
ตังค์ไม่มีสักบาท จะให้ไปไหน จะไปไหนก็ไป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 
จ้ะ
เบอร์ใครวะโทรมาแต่เช้าเลย ฮัลโหล
อ้าวทำไมมาทำเสียงดุใส่เฮียล่ะ
อ้าวเฮียเองเหรอคะหนูขอโทษขอโทษค่ะเฮีย พอดีหนูนัดเฮียจะคืนเงินตอนสิ้นเดือนไม่ใช่เหรอคะ
เปล่าเปล่าเฮียไม่ได้โทรมาทวงตังค์ เงินแค่สองหมื่นบาทเฮียไม่ซีเรียสหรอก เฮียแค่จะโทรมาถาม ถ้าจะเอาเงินเพิ่มบอกเฮียได้นะ เผื่ออยากจะได้ไปเอาแก้มือ ไม่แน่นะดวงดีจังหวะมือขึ้น อาจจะได้เงินมาใช้หนี้เฮียที่ยืมไปสองหมื่นบาท แล้วเผลอๆมีเงินติดมือกลับบ้านด้วยนะ
เออมันจะดีเหรอคะเฮีย
ไม่ต้องเกรงใจนะ เรามันคนกันเอง คนเราดวงมีขึ้นมีลงแต่บางทีก็ต้องเสี่ยงนะ
ถ้าอย่างนั้นตามนั้นก็ได้ค่ะเฮีย ขอบคุณนะคะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเสียได้ทุกวี่ทุกวัน เป็นอะไรวะดวงไม่ขึ้นเลยจริงๆ
อ้าวแมม
อ้าวเฮีย
จะกลับแล้วเหรอ
พักนี้ดวงไม่ค่อยขึ้นเลยค่ะเฮีย
ธรรมดานะเฮียก็บอกแล้วไงว่าคนเราดวงมีขึ้นมีลง เออแมม เงินที่ยืมเฮียไปของเก่าสองหมื่นบาท
ค่ะ
เมื่อกี้ไปยืมในบ่อนอีกสามหมื่นบาท รวมเป็นห้าหมื่นใช่ไหม
ค่ะ
เฮียคิดดอกร้อยละยี่สิบ เป็นหกหมื่นบาท แหม่มบอกจะคืนเฮียสิ้นเดือนใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่เหลือเวลาอีกสามวันเองนะ ถ้าภายในสิ้นเดือนแหม่มหาคืนเฮียไม่ทัน เฮียขอแขนแหม่มข้างหนึ่ง
ฮะ
<laughs> เฮียล้อเล่น เฮียไปก่อนนะ
ค่ะ
<laughs>
โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย ไม่น่าไปเอาเงินเขามาเลยตั้งหกหมื่น จะหาที่ไหนใช้วะเขาทันวะเนี่ย
แสนหนึ่ง
รักมันมากไม่ใช่เหรอ ก็ฉันขอแสนหนึ่งนี่ไง จะเอาหรือไม่เอาล่ะ
แสนหนึ่ง นี่แกเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าขายโลกกิน ทำไม ผีการพนันน่ะมันเข้าสิงแกจนหน้ามืดตามัวต้องขายลูกกินแล้วเหรอ
จะเอาหรือไม่เอาล่ะแค่แสนเดียวถ้าไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันเอาไปขายไอ้พวกแก่ๆหัวงูที่ตันหากลับอ่ะ เขาซื้อแน่นอน
แม่
เร็ว แล้วไม่รู้ว่าฉันจะเอาแกไปเปรียบกับสัตว์ชนิดไหน ขนาดลูกแกแท้ๆเนี่ยแกยังจะเอาไปขายได้เลย เรื่องเงินแสนหนึ่งเดี๋ยวฉันจะให้แกเอง แล้วแกก็อย่ามายุ่งกับลูกอีก แล้วแกก็ไสหัวไปไม่ต้องให้ฉันมาเห็นหน้าแกอีกไป
คุ้มค่ากับการโดนตบได้เงินมาตั้งแสนหนึ่ง โทรหาเฮียเลยดีกว่ามีเงินใช้หนี้เฮียแล้ว แต่เอ๊ะมันยังเหลือกำหนดอีกตั้งสองวัน ยังไม่ต้องรีบใช้หรอก เดี๋ยวเราค่อยใช้หนี้เฮียแกทีหลังก็ได้ อืม พอมีตังค์แล้วก็รู้สึกคันไม้คันมือ ใช้หนี้เฮียหกหมื่น ก็ยังเหลืออีกตั้งสี่หมื่น เอาไปต่อทุนดีกว่า เงินแสนอาจจะกลายเป็นเงินล้านก็ได้ ตายห่าแล้วนี่เราอยู่ในบ่อนสองวันสองคืนเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ยเงินก็หมดจะทำยังไงดีวะ วันนี้ถึงกำหนดต้องใช้หนี้เฮียแล้วด้วยโอ้ย ส่วนเงินที่ใช้หนี้เฮีย ก็ดันเอาไปเล่นซะหมด ทำยังไงดีวะ อยู่ไม่ได้แล้วเรา ต้องหนีแล้วล่ะไม่งั้นเฮียเอาตายแน่ เฮีย
จะรีบไปไหนเหรอ วันนี้ถึงกำหนดใช้หนี้เฮียแล้วนะ
เฮียตอนนี้หนูยังไม่มีตังค์เลยจ้า
ยังไม่มีตังค์ มีคนเขาบอกว่า ไปเล่นที่บ่อนเฮียซงสองวันสองคืนหมดเป็นแสน จะไม่มีเงินได้ไง
ไม่ใช่หนูนะเฮียเฮียคงจำคนผิด
ไม่ต้องพูด เฮียเคยบอกแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีเงินใช้หนี้เฮีย เอาแขนมาให้เฮียข้างหนึ่ง
เฮียอย่าทำอะไรหนูเลยนะเฮีย เฮีย เฮียเฮียอย่าทำอะไรหนูเลย หนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้วเฮียเฮีย พี่อย่าทำอะไรหนูนะพี่อย่าทำอะไรหนูเลย พี่อย่าทำอะไรหนูเลย อย่าพี่อย่าอย่าทำอะไรหนูนะอย่านะพี่หนูกลัวแล้วพี่ทำอะไรหนูอย่า
นี่แหละนะแหม่ม เพราะการพนันแท้ๆ ถึงทำให้แหม่มอะกลายมาเป็นคนพิการสติไม่ดี เฮียเจ้าของบ่อนถึงจะถูกตำรวจจับได้ แต่สิ่งที่แหม่มเสียไปน่ะมันไม่คุ้มเลย เวรกรรมแท้ๆแหม่ม
นี่แหละครับพี่ การพนันมันก็เหมือนกับบ่อโคลน ถ้าตกลงไปแล้ว กลับตัวทันตะเกียกตะกายขึ้นมา เราก็รอด แต่ถ้ากลับตัวไม่ทัน ยิ่งเสียก็ยิ่งเล่น ยิ่งเสียก็ยิ่งเล่น เพราะว่าจะเอาเงินคืน มันก็เหมือนกับเรายอมจมปักอยู่ในบ่อโคลน สุดท้าย ก็จมลงไปตาย อยู่ที่ใต้บ่อครับ